ครับในวันนี้เรามาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับเรา จะ พัฒนาตำบลของเราไปในทิศทางใด นะครับแล้วเราจะมาสร้าง คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนของเราเนี่ยยังไงกันดีครับ
ขอโทษนะครับคุณอา พอดีผมมีนัดกับผู้ใหญ่เสมียน คุณอาพอจะรู้จักไหมครับ
ผมนี่แหละครับผู้ใหญ่เสมียน
อ้าว สวัสดีครับผู้ใหญ่เสมียน ผมที่นัดเอาไว้ว่าจะมาขอคำแนะนำเกี่ยวกับโครงการเสริมสร้างและพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลง ผู้ใหญ่พอจะให้คำแนะนำผมได้ไหมครับ
ได้สิครับ ตำบลเราเนี่ยโดยเฉพาะผู้นำการเปลี่ยนแปลงเนี่ย
ผู้ใหญ่ครับ ไม่ต้องเกรงขอแบบสบายๆเลยก็ได้ครับ
ได้ครับ ผ่อนคลายเนาะผ่อนคลายนะครับตำบลของเราเนี่ย ได้รับ นะโอกาสที่ได้ ขับเคลื่อนโครงการเสริมสร้างพัฒนาผู้นำการเปลี่ยนแปลงนะครับเราได้ สร้างสิ่งแวดล้อม มีจิตอาสา และที่สำคัญเรามีอาหารกินตำบลของเราเนี่ยเชื่อมโยงและสร้างความมั่นคงและก็จะสร้างคุณภาพชีวิต ของคนในตำบลของเราก็ตรงตัวอยู่แล้วว่าผู้นำการเปลี่ยนแปลง เราผู้นำทั้งตำบลของเราเนี่ยได้รับคัดเลือกเป็นผู้นำที่โดดเด่นมีศักยภาพนะเรามี ภาคีเครือข่ายสำคัญหลักๆนี่คือสำนักงานพัฒนาชุมชนนครสวรรค์ แล้วก็ส่งต่อมาที่เครือข่ายที่กระจายออกมาสำนักงาน พัฒนาชุมชนอำเภอบรรพตพิสัยเนี่ยนะครับแล้วก็มาเชื่อมโยงตรงนี้มาวิเคราะห์นะครับจุดอ่อนจุดแข็งทุกนี้เราก็มาร่วมกันพัฒนาทั้ง 13 หมู่บ้านได้เข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลทั้งนั้นเลยนะตอนนี้ ก็จะมีการขยายผลและก็จะเป็นศูนย์ต้นแบบนะครับผู้นำทำก่อนทำให้ชาวบ้านในแต่ละหมู่ได้เห็นว่าเราประยุกต์ นะครับเป็นเกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลเนี่ย
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการล่ะครับ
เราอยู่ในท่ามกลางพืชเชิงเดี่ยวเราจะทำอย่างไรที่จะให้ชุมชนและชาวบ้านเกษตรกรทั่วไปเข้าถึงในเรื่องของเกษตรทฤษฎีใหม่เกษตรผสมผสานนะยกตัวอย่างเนี่ยนะครับเข้ามาที่หมู่ที่7หนองตะงูแปลงตรงนี้โดยการนำของกับผมเองเป็นผู้นำต้นแบบนะครับที่ได้รับโอกาสจากกรมการพัฒนาชุมชนเข้าไป อบรมนะเรื่องของหลักสูตร เกษตรทฤษฎีใหม่ประยุกต์สู่โคกหนองนาโมเดลตรงนี้มาปรับพื้นที่ของตัวเองนะในพื้นที่ครั้งแรกเนี่ย3 ไร่ก่อนนะครับมาทำเป็นโคกมาทำเป็นหนองและทำเป็นนา
แล้วโคกปลูกอะไรบ้างครับ
ปลูกป่านะครับป่า3อย่างประโยชน์4อย่างป่า5ระดับนะครับ ป่า3อย่างมีอะไรมีไม้ผล นะครับไม้ใช้สอยและไม้เศรษฐกิจนะครับได้ประโยชน์4อย่างนะครับพออยู่พอกินพอใช้พอร่มเย็นนะตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นรูปธรรมเราก็มี เลี้ยงปศุสัตว์นะครับมีเป็ดมีไก่
แล้วส่วนของหนองล่ะครับ
เราเลี้ยงปลานะครับความมั่นคงด้านอาหาร นะส่วนนาเราก็มีแปลงนาของเราที่ไว้ปลูกข้าวซึ่งเป็น แปลงที่ปลอดสารเคมี 100% นะตรงนี้ทำได้อย่างไรเพราะระบบธรรมชาติเกื้อกูลนะครับพื้นที่ตรงนี้จะมีความอุดมสมบูรณ์นะเรื่องของอินทรีย์วัตถุ นะครับแล้วก็แร่ธาตุต่างๆนะครับตรงนี้
โอ้โห ถือเป็นโครงการที่ดีมากเลยนะครับเนี่ยว่าแต่พี่คนข้างหลังเขาทำอะไรอยู่นะครับ
อ๋อผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่10เนินสะเดาเป็นผู้นำอีกคนหนึ่งลองไปคุยกับเขาดูสิ
อ้าวสวัสดีครับผู้ใหญ่
สวัสดีครับ
ผู้ใหญ่กำลังทำอะไรอยู่หรอครับ
กำลังเก็บเกี่ยวผลผลิตแปลงจากโคกหนองนาครับ
แล้วผู้ใหญ่มีส่วนร่วมในโครงการยังไงบ้างครับ
ก็ได้องค์ความรู้หลังจากที่เราไปอบรมมาก็มาแนะนำชาวบ้านนะครับ เกี่ยวกับการปลูกผักนะครับไม่ว่าจะเป็นมะระ มะเขือ ผักหลายอย่างนะครับ ตอนนี้สามารถให้คนในชุมชนนะครับมีรายได้เพิ่ม แล้วก็ส่งออกทั่วประเทศนะครับ ก็เป็นที่นิยมมากนะครับของหมู่10ของเรานะครับ ก็ ทำให้คนในชุมชนอยู่ดีกินดี มีสุขก็มีชีวิตที่แจ่มใสเพิ่มขึ้นเยอะนะครับ นอกจากผมแล้วยังมีผู้นำหมู่อื่นอีกอยู่ทางนู้น
โอ้โห ไข่ไก่สดๆทั้งนั้นเลยนะครับเนี่ย
สวัสดีครับ ผมผู้ใหญ่จุมพลหยวกวัด ผู้ใหญ่บ้านวังตะโกกหมู่ที่ 9 ตำบลหนองตะงู
สวัสดีครับ
หลังจากที่กระผมได้รับการอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงในการทำโคกหนองนา กระผมก็ได้มาทำที่ พื้นที่นาของผม ที่ได้รับการอบรมผู้นำการเปลี่ยนแปลงจาก หมู่ที่ 7 ของผู้ใหญ่เสมียนได้รับความรู้เพื่อขุดสระแล้วก็ในน้ำก็เลี้ยงปลาส่วนบนโคกผมก็เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่เพื่อให้เป็นแหล่งอาหาร
แล้วทำไมถึงตัดสินใจเข้าร่วมโครงการล่ะครับ
หมู่บ้านของผมเคยมีการปิดหมู่บ้านมาแล้ว นะครับ หลังจากที่ผมไปรับการอบรมแล้วก็คือว่า เรามีแหล่งอาหารที่ มั่นคงเป็นตัวอย่างให้กับ พี่น้องในชุมชนหมู่ 9 เดี๋ยวนี้ พี่น้องหมู่ 9 ของผมเนี่ยได้รับการตอบรับชื่นชมนะครับ แล้วก็มาดูงานหลายคน บางคนไปขุดด้วยงบส่วนตัวนะครับ อยากจะทำตามที่ กระผมทำนะครับ
สุดยอดไปเลยนะครับ ถือเป็นการขยายผลของโครงการที่ประสบความสำเร็จเอามากๆเลยนะครับ
จากการที่เราได้นำเสนอนะครับตำบลของเรา นำเสนอไปก่อนหน้านี้แล้ว เราก็มีการขยายผลนะครับต่อยอดออกไปตามพื้นที่ต่างๆอย่างเช่นหมู่ที่1หนองตะงูเนี่ย เราได้ขยายผลไปสู่วัดหนองตะงู โดยการนำของท่านพระครูนิรภัยสุตสุนทรเจ้าวัดวัดหนองตะงูและเจ้าคณะตำบล หนองตะงูนะครับท่านเป็นพระนักพัฒนารูปหนึ่งซึ่งมีการจัดทำเป็นแปลงผักนะครับเพื่อที่จะให้ญาติโยมที่มาทำบุญที่วัดเนี่ยได้นำผักตรงนี้ ไปประกอบอาหาร
และเรายังได้ขยายผลจากวัดสู่โรงเรียนเพื่อเป็นพื้นฐานในการเรียนรู้ของเด็กและเยาวชน ในเรื่องของการสร้างความมั่นคงทางด้านอาหาร
นั่นคือเป็นการเกื้อกูลส่วนหมู่ที่3นะครับตอนนี้ก็มีการเข้าร่วมโครงการโคกหนองนาโมเดลกับกรมการพัฒนาชุมชนอยู่ระหว่างดำเนินการแล้วก็ขับเคลื่อนนะหมู่ที่10นี่ก็คือมีการปลูกผักมีการขยายผลเป็นวิสาหกิจ เป็น ศูนย์กระจาย สินค้าผักรายใหญ่ของตำบลเราหมู่ที่9นะครับก็มีการขับเคลื่อนนะเรื่องของโคกหนองนาโมเดลนั้นเป็นรูปธรรมเช่นกันนะครับสามารถเป็นแหล่งเรียนรู้ของตำบลได้อีกหมู่หนึ่งและยังจะกระจายไปสู่อีกหลายๆหมู่นะครับตอนนี้ก็อยู่ระหว่างดำเนินการและก็มีการพัฒนาพื้นที่อย่างต่อเนื่องครับ
เรียกได้เลยนะครับว่าตำบลหนองตางูเนี่ยเป็นชุมชนที่มีผู้นำร่วมแรงร่วมใจ และมีความมุ่งมั่นที่จะพัฒนาชุมชนเป็นอย่างมากเลยนะครับ
ครับตอนนี้เนี่ยตำบลของเราเนี่ยได้เป็นตำบลพี่ของโครงการกรมการพัฒนาชุมชนเนาะก็จะได้ต่อยอดขยายผลไปสู่ตำบลน้องนะครับเพื่อที่จะพัฒนาคุณภาพชีวิตนะของ ประชาชนในตำบลนะเข้าความเป็นอยู่ที่ดีของประชาชนในตำบลแต่ละตำบลเนี่ยให้มีคุณภาพชีวิต มีแหล่งอาหารนะครับสร้างความมั่นคงทางด้านอาหารตามเจตนารมณ์ของพวกเราเนี่ยเราก็จะทำหน้าที่ตรงนี้นะครับสืบสานรักษาต่อยอดและก็ขยายผลไปสู่ตำบลน้องๆลำดับถัดไปขอบคุณครับ
และนี่ก็คือตำบลหนองตางูครับ เป็นชุมชนที่ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ เริ่มต้นจากแนวคิด สู่ความสำเร็จ สร้างชุมชนให้เกิดความเข้มแข็ง ชาวบ้านมีอาชีพ และความเป็นอยู่ที่มั่นคง มีรอยยิ้ม นับเป็นก้าวที่สำคัญของชุมชน ในการต่อยอดพัฒนาและขยายผลสู่ทุกภาคส่วนในอนาคตนั่นเองครับ